อันนี้คือพระทายข้าวเปลือก ค่ะ อันนี้เขียนอะไรคะ
อ๋อรายชื่อผู้บริจาคกันครับ
อ๋อผู้บริจาคกัน นี่นะคะอันนี้เป็นพระข้าวเปลือก
ไม่ได้บริจาคครับ ไม่ได้ไม่บริจาคไม่ใช่บริจาคนะครับ
อันนี้คือต้นกันนะคะ อันนี้คือเรียกว่าต้นกัน นี่ค่ะพระทาย อันนี้เขาเรียกพระ ชาวบ้านก็จะเอาข้าวนะคะ เอาข้าวมา สมทบกัน นี่ค่ะ มาแล้วก็จะมาเปิดไว้อย่างนี้ แล้วก็จะมาลงชื่อ ค่ะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้มาพร้อม เทียน เวียนหัว ต้นกัน แล้วก็ข้าวค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเอามาลงชื่อ นี่ค่ะคุณนายเรา ลงรถมาแล้วค่ะ นี่เอาข้าวเปลือกมา รวมกัน นี่ค่ะกำลัง คนสวยของเรา